I will end the war in Ukraine. I will stop the chaos.
I will prevent, and very easily, World War Three, very easily.
รัสเซียจะมีเงื่อนไขไม่ให้เซเลนสกี้เจรจาเขาอยากเจรจาเฉพาะกับทรัมป์
อ๋อ ทำไมเขาไม่รีบเจรจาให้จบ หรือว่าปูตินเป็นคนดื้อ เขายอมเสียทุกอย่าง
ยานเกราะของรัสเซียยาวเหยียดเลยถูกทำลายเป็นโอ้โหไม่เป็นสิบสิบคันเลยพวกที่เป็นนักการทหารรัสเซียเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเอางี้อีกทีแล้วบุกยุโรปสบายมากถ้าถ้ารบต่อไปเนี่ยรัสเซียก็จะหมดนั่นแหละทั้งสองฝ่ายต้องเสียตรงนี้ที่รัสเซียอยากบอกขอทักยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์หรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพราะอีตาเซเลนสกี้เขาไปบอกว่านี่ทรัมป์ไอ้แร่หาแร่ยากของยูนะมาอยู่ตรงนั้นธนาคารกลางรัสเซียขออำนาจในการยึดเงินของชาวบ้านได้ไม่ถอน
อืม ครับ เอ่อ ดร.พงศกรคิดไหมครับว่าในการที่เขาเจรจากันเนี่ย สิ่งที่เขาจะแลกเปลี่ยนกันก็คือดินแดนอันที่หนึ่งเนาะ อันที่สองก็คือการที่เซเลนสกี้เนี่ยซึ่งเป็นผู้นำของยูเครนตอนเนี้ยได้หมดวาระไปตั้งนานแล้วที่ที่ดร.พงศกรบอกว่ามันควรจะเลือกตั้งใหม่ แต่ไม่เลือกตั้ง แล้วจะเลือกตั้งก็ไม่ยอมให้เลือกตั้ง ก็หมายความว่าการเจรจาก็คือเซเลนสกี้ก็จะเป็นตัวหลักในการเจรจากับปูตินนะฮะ
ใช่ใช่
แล้วก็มีทรัมป์เข้าไปร่วมด้วย สามเส้าอย่างนี้หรือเปล่าครับ
คือรัสเซียจะมีเงื่อนไขไม่ให้เซเลนสกี้เจรจาเขาอยากเจรจาเฉพาะกับทรัมป์นะครับ
อ๋อ อา
ซึ่งยุโรปไม่ยอม ยุโรปจะยันจะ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 ดันเซเลนสกี้เต็มที่นะครับแล้วก็มันก็มีคู่แข่งฝ่ายค้านของเขาอ่ะในเซเลนสกี้เนี่ยเขาก็ออกมาแถลงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วบอกว่าเรื่องอะไรจะเจรจาไอ้จะมีการเลือกตั้งระหว่างสงครามมันเป็นเทคนิคของทางรัสเซียมากกว่าจะทำให้เกิดการปั่นป่วนในในยูเครนเองเขาก็เขาคือคนเนี้ยจะเป็นคนที่จะมาแทนเซเลนสกี้แน่ๆคือเขาเป็นประธานาธิบดีคนเก่า
อา อืม
ใช่ไหมแล้วที่มาแทนไอ้ไม่ใช่คนเก่านู้นนะคนเก่านู้นที่เอาไครเมียให้รัสเซียเนี่ยตอนนี้อยู่ในรัสเซียคนเนี้ยที่รัสเซียจะส่งมาชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วนะครับมันจะมีสามคนคนนึงก็คนที่เป็นประธานาธิบดีที่อยู่ในยูเครนรักยูเครนและประธานาธิบดีที่เป็นยูเครนแต่รักรัสเซียเนี่ยจะมีสามคนนะครับ
อืม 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 อืมอืม
สามคนเนี่ยดูท่าทางเซเลนสกี้จำคงไม่ต่อแล้วคงแค่นี้ก็เหนื่อยแย่แล้วก็จะกลายเป็นคนที่จะเป็นคู่แข่งของเซเลนสกี้คนหนึ่งที่อยู่ในยูเครนกับคนที่เป็นคนที่รัสเซียจะส่งมานะครับ
อืม อืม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 ก็คือโดยสรุปก็คือว่าเซเลนสกี้จะมีอำนาจเต็มในการที่จะเจรจากับปูตินแล้วก็เจรจากับทรัมป์และหลังจากที่การเจรจาสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะทราบว่าสงครามยูเครนจะจบลงอย่างไรซึ่งเอ่อดรพงศกรคิดว่ามันน่าจะจบในปีนี้แน่นอนไหมหรือว่ามันต้องยืดเยื้อไปปีหน้าหรือว่าปูตินเนี่ยจะมีกำลังที่ที่ที่ดรพงศกรพูดเมื่อสักครู่นี้มันเหมือนว่ารัสเซียมันไม่มีอะไรแล้วตอนนี้เหมือนกับว่าอาวุธก็ไม่มีทหารก็ไม่พอนะฮะการเศรษฐกิจก็ไม่ดีผมไม่รู้ว่าปูตินเขาคิดยังไงของเขาถ้าทัพมันแย่ขนาดนี้เนี่ยทำไมเขาไม่รีบเจรจาให้จบหรือว่าปูตินเป็นคนดื้อทำให้เขาเขายอมเสียทุกอย่าง
คือแพ้ไม่ได้
ไม่ยอมเสียหน้าแพ้ไม่ได้
มันเหมือนเราไปเรามีเงินอยู่แล้วเราไปเข้าบ่อนนะพอเสียแล้วก็ต้องต้องทุ่มจนกว่าจะได้คืนขอสักตาเนื้อนะขอ
เออ อ๋อ
แล้วก็จะได้กลับบ้านมันไม่ได้ไงมันไม่ได้สักทีไง
อ๋อ อ๋อ
ไม่
<chuckles> ทุ่มลงไป ทุ่มลงไปก็หมด ทุ่มลงไปก็หมด โดนกินตลอด
ใช่
แทนที่จะได้คืนก็ไม่ได้คืน
ใช่
คราวนี้การที่จะให้มันได้คืนแล้วก็ขอกลับบ้าน
ไม่ได้คืน <laughs> คือตอนนี้มัน
ตอนเนี้ย
มีเรื่องนี้อ่ามันไม่ใช่ว่ารัสเซียเขาเขาไม่เก่งนะ
ครับ
คือรัสเซียวางแผนพลาด คือใช้กำลังเนี่ย
ครับ
ไปประมาณสักหนึ่งในสี่เท่านั้นที่ไปบุกและไปบุกยูเครน
ครับ
ประมาณสักแสนคนนั้นคือที่เห็นว่า ประมาณจริงๆคือแสนเจ็ดแสนแปดนั่นเองที่เห็นว่ามันไม่ค่อยมีอะไรแล้วยูเครนที่บุกไปได้ก็จบอะไรเงี้ยปรากฏไปติดเลยแล้วก็ยานเกราะของรัสเซียยาวเหยียดเลยถูกทำลายเป็นโอ้โหไม่เป็นสิบสิบคันเลย
ครับ
สามสิบกิโลเมตรอ่ะ
ครับ
ไม่รู้ยาวกี่คันยาวเหยียดเลยถูกทำลายเรียบเลยแล้วกองกำลังรบพิเศษลงไปที่สนามบินเนี่ยโดนล้อมกรอบทำลายเรียบเลย โดยที่ว่ามันไม่มีใครจะมาช่วยไปยานเกราะมันไม่ทันไอ้กำลังที่เป็น
อืม
รบพิเศษลงไปมันมีแต่ มันมีแต่อาวุธเบาก็โดนล้อมกรอบอะไรเงี้ยมันก็สูญเสียมหาศาลเลยแล้วพอจะไปยึดกรุงเคียฟ จังหวะที่จะยึดกรุงเคียฟก็พอดี ผิดจังหวะที่มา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 ผิดจังหวะ มันเป็นฤดูน้ำหลากพอดีมันก็น้ำมันไหลมาก็ไม่สามารถปิดล้อมได้ปิดล้อมไม่ได้ก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงต้องรออีก สามสี่ เดือนก็ตายพอดีก็เลยต้องถอน มันเลยผิดจังหวะไปหมดแล้วพอเอากำลังกลับมาทีมันไม่ไหวแล้วไงมันยันกลับมาไม่ได้เพราะยูเครนตั้งโตได้แล้วนะมันเป็นการพลาด แต่ถ้าบุกยุโรปอีกทีซึ่งปูตินถ้ายังอยู่นะเขาเชื่อว่าเขาจะชนะ เพราะตอนนี้เขาจะเอากำลังทั้งหมดเนี่ยขอขอสะสมอาวุธต่างๆแล้วจะบุกทีเดียว บุกกำลังมากจะไม่บุกทีละน้อยๆจะบุกทีละเยอะๆซึ่งอันนี้เป็นแนวแนวคิดที่ทั้งหมดนี่มันมาจากสื่อของรัสเซียเอง แล้วก็คนที่เป็นอะไร พวกที่เป็นนักการทหารรัสเซียเองเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเอางี้อีกทีแล้วบุกยุโรปสบายมาก ก็จะเป็นแถวบอลติกอ่ะพวกลิทัวเนียลัตเวียอะไรอะไรพวกนี้เขาจะบุกเขาแบบแป๊บเดียวสามสิบวันก็จบแล้วโดยใช้กำลังมากกว่าทีเดียวซึ่งปูตินยังเชื่อเรื่องนี้อยู่ดังนั้นปูตินเนี่ยถ้าจะเอาคืนให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่เสียหน้าเนี่ยขอต่ออายุไปนิดนึงแล้วก็ไปบุกยุโรปเลย นะผมอาจจะบุกยุโรปค่อนข้างเร็วเพื่อที่จะ
อืม อืม
ไม่อายุไม่มากเกินไปไม่เดี๋ยวตอนนี้ก็เจ็ดสิบสี่แล้วใช่ไหมนานไปเดี๋ยวจะบุกไม่ทันทางยุโรปก็ขอเวลาขอสัก
อืม อืม
สามสี่ ปีน่าจะพอไหวที่จะยก งบประมาณทางทหารขึ้นมาสู้นะตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ ละตอนนี้ยุโรปนี่อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ กันเป็นส่วนใหญ่ละ สองเปอร์เซ็นต์ คือตั้งรับได้นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือจะบุกทรัมป์ก็บอก ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มีบางประเทศที่เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วอย่างโปแลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ติดเลยนะครับโปแลนด์นี่เขาขึ้นไป สี่เปอร์เซ็นต์ ละเพราะเขาดันหน้าติดกับยูเครนเลยแล้วประเทศในบอลติกทั้งหลายแหล่เนี่ยขึ้นไปห้าละ นะแต่ประเทศทางตะวันตกเนี่ยไม่ค่อยอยากจะใช้เงินอ่ะอยากจะเก็บตังค์ไว้ก่อนแต่ประเทศเป็นยุโรปตะวันออกเดิมเนี่ยเขารู้เลยว่า ใจคอคนรัสเซียไงเขากลัว เขาก็ทุ่มเงินสู้เต็มที่เลยผมเอาเอาเอาชีวิตรอดไว้ก่อนเรื่องเศรษฐกิจไปที่หลังนะครับมันเป็นเป็นจุดอย่างเงี้ยทีนี้ถามว่ามันจะจบถ้าถ้ารบต่อไปเนี่ย รัสเซียก็จะหมดนั่นแหละนะครับอย่างที่ว่าก็คือปีนี้ หรือปีหน้าไปอย่างช้ามันจะหมดแรงไม่สามารถจะไปได้นะครับแต่ถามว่าทำไมรัสเซียรบต่อเขามีคนเยอะครับ มันพอจะทุ่มทุ่มเข้าไปอ้าวก็รอดูกันไปมีเท่าไหร่ก็เท่านั้นเทเข้าไปนะครับ
อืม อืม ผมฟังแล้วผมก็ยังรู้สึกเหมือน เหมือนกับว่ายัง ยังมีข้อข้องใจอยู่ว่า จริง ๆ แล้วเนี่ย ปูตินเองเนี่ยก็ทุ่มกำลังลงไปเยอะเนาะ เขาจะถอนตัวออกมาในตอนนี้ เขาก็จะต้อง เอ่อ เสีย เสียหายเยอะในการเมือง แล้วก็ผู้คนก็จะไม่เชื่อเขา แล้วก็เขาก็จะไม่ได้อะไรเลยเนี่ย ผมก็คิดว่าปูตินเขาไม่ทำอย่างนั้นแน่นอน เขาจะต้องได้ไอ้
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขายึดไปเนี่ย อ่า อย่างที่บอกลูฮันสก์
อืม
โดเนตสก์ ดอนบัส อะไรพวกเนี้ย ถ้า ถ้าได้ตรงนี้เนี่ย
บังบัง
ถึงจะจบไหม?
คือบังเอิญว่าทรัมป์พูดแล้วอันนี้ตอนแรกไม่พูดเลยนะ เราก็นึกว่าเขาบอกตอนแรกเขาบอกตอนที่เป็น รายงานตัวเขาเรียกอะไรนะสาบานตนใหม่ๆเขาบอกว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องมี
สาบานตนอืม
concession ก็คือสองคือทุกทั้งสองฝ่ายต้องเสีย
อืม
เสียทั้งคู่
อืม
แต่พอมาวันเนี้ย เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่เขาจะมีการเตรียมวันที่สิบสี่ สิบหกเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องถอนกำลังทหารรัสเซียออกจากพื้นที่ยึดครอง
อ้าว
โอ้พูดแค่นี้ก็จบเลยนะครับ รัสเซียไม่ได้เลยเลย
เออ ไม่ยอมเหรอ?
เออแล้วทรัมป์พูดไปแล้วเนี่ยจะจะถอนก็ไม่ได้นะถ้าถอนต้องมีเหตุผลดีๆว่าอาจยอมให้รัสเซียยึดครองต่อเพราะอะไร ตรงนี้ที่รัสเซียอยากบอกขอทักยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์หรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพื่อจะได้อาวุธไปจ่อแล้วก็บอยชาวยูเครนเลือกเขา
อืม ครับ ครับ
แต่เหมือนทรัมป์จะเอาตรงนี้ด้วยเพราะอะไรครับเพราะที่อิตาเซเลนสกี้เขาไปบอกว่านี่ทรัมป์ ไอ้แร่หาแร่ยากของยูนะมาอยู่ตรงนั้น
ครับ
มันอยู่มันอยู่แถวดอนบาสอยากได้ไปเอาตรงนั้น อย่ามาข้างหลังข้างในก็นี่เอาตรงนี้โอ้โห
มัน <chuckles>
เอาทำเลยลุยเลยตรงนี้เลย อันนี้เป็นเรื่องที่เพิ่งออกมาใหม่
เอ๊ะ ฟัง มัน แปลก ๆ เนาะ ทรัมป์ต้องการพื้นที่ตรงนั้นเพื่อจะเอาแร่หายาก ผมว่ามัน มันอาจจะไม่ใช่เหตุผลที่ ที่ฟังแล้วมัน มันน่าจะ คือยังไง ยังไงไอ้แร่หายากมันไม่ได้เอามาง่าย ๆ หรอกครับ มันเป็นสนามรบเนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำแร่หายากไม่จำเป็นต้องไปทำที่ยูเครนก็ได้ มันก็มีที่อื่นก็ มี แต่ผมกำลังคิดว่าปูตินเนี่ยยังไงผมว่าไม่ถอยอะ เขาไม่ถอยจากสิ่งที่เขายึดครองไว้อะ ถ้าเขาถอยเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็อยู่ไม่ได้นะผมว่า เพราะรบมา สาม ปีเนี่ย เหมือนกับสูญเสียทุกอย่างอะ เหมือนยอมแพ้อะ อ้าว แพ้แล้วกลับบ้าน มันเหมือนกับแพ้แล้วกลับบ้านอะ แล้วจะไปเจรจาทำไม ก็อยู่เฉย ๆ ไม่เจรจาก็ยึดตรงเนี้ย แล้วก็ปล่อยให้มาบุกผมสิ ผมก็รองรับอยู่เนี่ย มันก็กลับเป็น
ก็ก็
จะยืดเยื้อต่อไป
ถ้ายืดเยื้อต่อไปก็มีปัญหาเพราะว่าถึงแม้ว่าสหรัฐเนี่ยจะ คือเราต้องมองว่ายูเครนต้องการเงินสหรัฐนะแต่ว่าเราพูดต่อ
เออ
พูดต่อว่าโอเคผมก็ยังเชื่อว่าก็จะจะรบต่อแหละ
อืม
เจรจาไม่สำเร็จหรอกเพราะว่า
<chuckles> ไม่มีความหมายอะไร
แต่ว่าการเจรจาเนี่ยเขา ทำจะบอกว่าเขาพยายามแล้วนะแต่รัสเซียไม่เอาเองพอรัสเซียไม่เอาเองปั๊บเนี่ยนะก็กลายเป็นว่าเขาเนี่ยไม่ได้เสียคำพูดอ่าก็จบไปเขาก็เขาก็ไปตอบคนอเมริกา
ครับ เออก็เขาทรัมป์อาจจะจบ ทรัมป์อาจจะจบไป แต่ว่าปูตินไม่จบไง ปูตินก็ยังลำบากอยู่ไง ตอนนี้สิ่งที่ ส สิ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ NATO หรือยุโรปเองก็ ก็ยังลำบากอยู่ เพราะว่าสถานการณ์การรบก็ยังยืดเยื้อ ก็เศรษฐกิจก็ไม่กระเตื้อง ไม่มีสันติภาพอะไร ๆ ทุกอย่างก็ราคาราคาซังอีก มันก็เรื้อรังเหมือนคนเป็นโรคเรื้อรังไม่มีทางแก้ไขแล้วอะ มันก็ทำให้ทุกอย่างมันพังไปเรื่อย ๆ มัน ผมว่ามัน ถ้ามันคนที่เป็นคนที่ คนเก่งในยุโรป คนเก่งใน สหรัฐ หรือแม้กระทั่งตัวปูตินเองก็เก่งเนาะ เขาก็ต้องหาทางออกให้จนได้แหละ ผมว่า ม เขาไม่ เขา เขาเป็นโอกาสที่ดีที่สุดแล้วนะที่จะยุติสงคราม ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งที่ เออ ทำไม งั้นถอยคนละครึ่งไหม หรือว่า เฮ้ย ผมขอ ส อ่า อย่างงี้แล้วกัน ผมถอยส่วนนี้ อ่า เอ่อ พอไหม นิดหน่อย เอา เอาเป็นน้ำจิ้มเนาะ เสร็จแล้วทางคุณก็
ก็เดี๋ยว
อะ หยุด อย่างเงี้ย หยุดรบกัน
เดี๋ยวลองดู ก็จะยังไงแต่รัสเซียเนี่ยถ้าได้ดินแดนแค่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีประโยชน์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์กว่าๆจะสิบเก้าเนี่ยไม่มีประโยชน์
ครับ ครับ
เพราะว่าเท่าเท่ากับไปคารากาซังอยู่ตรงนั้นปูตินต้องการยูเครนทั้งประเทศไม่งั้นบุกยุโรปไม่ได้ ถ้ายังคาอยู่แล้วก็ต้องไป
แล้วเขาจะบุกยุโรปไปทำไมอะ เขาก็เยิกเลิกรบ
มัน
เลิกอะไร ก็แก่ ๆ กันแล้ว <chuckles> หยุดรบ รบก็พอแล้ว อย่างเงี้ย เฮ้ย ถ้า ผมว่าปูตินเขาอาจจะมีคิดได้ กลับใจคิดได้นะว่า เฮ้ย ผมก็อายุเยอะแล้วนะ ผมจะรบไปแล้วผมจะได้อะไรขึ้นมา เขาก็หยุดไปทำอย่างอื่นบ้างไหม อะไรพวกเนี้ย
ก็ก็หวังว่าจะคิด
เขาอาจจะคิดอย่างงี้ไหม?
แต่ว่า คงไม่ใช่หรอกครับเพราะว่าเขาอยู่ด้วยการสร้างความหวัง
อ๋อ เหรอครับ
เขาบอกว่าเป็นจักรวรรดิเป็นจักรวรรดิรัสเซียอะไรต่างๆเนี่ยสร้างความหวัง แล้วสมมุติว่านะสมมุติว่าได้ได้ยูเครนจริงนะ ยุโรปหนาว เพราะยูเครนเนี่ยได้เทคโนโลยีของยุโรปมาแล้วสองตัวเป็นวิศวกรเพราะว่าเครื่องบินเครื่องบินอะไรต่างๆของรัสเซียเนี่ยนะผมยังขำอยู่เลยเครื่องบินรบอ่าแล้วไอ้ที่มันแบบไม่ไม่ใช่ไฮเทคนะเครื่องบินแบบเครื่องบินเจ็ต
ครับ ครับ
ซูยี่ห้าแล้วก็เครื่องบินพวกเครื่องบินคอปเตอร์โจมตีอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเครื่องของยูเครนนะ
ครับ
ยูเครนผลิตให้ก็บอกเอาเขาผลิตให้แล้วคุณไปบุกเขาทำไมไปบุกประเทศอื่นไม่ง่ายกว่าเหรอเราพวกนี้เป็นพันธมิตรส่งของให้อะไรก็แล้วแต่หรือซื้อเอาถึงเป็นนาโต้ก็ซื้อเอาอะไรเงี้ยแต่เขาเขาคิดอีกแบบหนึ่งเขาคิดว่าเขาจะต้องเป็นจักรวรรดิจักรวรรดิรัสเซียซึ่งเราไม่รู้เขาคิดยังไงแต่คนรัสเซียยังสนับสนุนอยู่นะ
ครับ ครับ
ไอ้ถ้าเข้าใจว่าคนยังอยากเป็นจักรวรรดิรัสเซียอยู่
เหรอครับ?
เขาเขาคิดไม่เหมือนเรา แต่คนยุโรปเนี่ยโลกนี้บ่นทั้งวันเลยบอกโอ้เมื่อไหร่จะเลิกก็ทีบ่นทั้งวัน
อ๋อ ใช่ เมื่อไหร่จะเลิกสักที เพราะมันไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา
แต่แต่ คนรัสเซียไม่เขาจะคิดอีกอย่างหนึ่งแม้ว่าแต่เขาจะพูดเฉพาะว่าเขาเนี่ยลำบากอะไรก็แล้วแต่เราก็ไม่ได้การชดเชยแต่ว่าทุกอย่างอยู่ที่ปูติน แล้วก็เราจะไปจักรวรรดิรัสเซียเขาจะคิดอย่างนี้อยู่ ใช่ไหมครับแล้วถ้าดูในแง่ยุโรปเนี่ยตอนนี้ยุโรปเขายอมรับความจริงว่าถ้า ยุติสงครามเร็วกลายเป็นสงคราม
อืม
เพราะมันจะมีสงครามยุโรปต่อแต่ถ้าเกิดสมมติว่ายืดเยื้อต่อไปอีกนิดนึง
อืม อืม อืม
แล้วรัสเซียเนี่ยอ่อนถึงขนาดก็จะจบไปเลยไม่มีสงครามหรืออย่างน้อยสุดกว่าเกิดอีกก็อาจจะปูตินอาจจะอายุมากจนพ้นไปแล้วอะไรเงี้ยเขาจะหวังตรงนั้นกัน
อืม อ๋อ
อันนี้เป็นเรื่อง การวางหมากของการมันเหมือนกับเล่นกระดานหกอ่ะ
เข้าใจเข้าใจ
มันต้องกะกันว่าจะ balance กันยังไงแล้วหลังทุกฝ่ายกำลัง balance กันอยู่นะครับ
ผมเข้าใจแล้ว ก็คือทุกคน ทุกคนไม่ไว้ใจกัน <chuckles> ทุกคน คิดว่าฝั่งตรงข้ามจะมาฆ่าเรา จะมาฆ่าเรา เราก็ต้องฆ่าเขาก่อน อะไรพวกเนี้ย มันก็เลยทำให้สถานการณ์มันก็อย่างเงี้ย ตราบใดที่ไม่มีการไว้วางใจกัน ตราบใดที่ไม่มีการเจรจาเปิดอกแบบเอาแบบสันติภาพให้ได้เนี่ย ทุกคนไม่ได้คิดถึงสันติภาพไง ปูตินก็ไม่ได้คิดสันติภาพ ผู้นำ NATO เองก็มีสงครามก็ดี มันยืดเยื้อดี เราจะได้มีงานทำ อะไรประมาณนั้น มันก็เลยไม่จบ
แต่มันจะมันจะ
ถ้าผู้นำสันติภาพเนี่ย จริงไหมครับ ถ้าผู้นำเป็นคนรักสันติภาพ อย่างทรัมป์เนี่ยเข้ามาเนี่ย เขา ผมก็คิดว่าเขาเป็นพ่อค้าไง เขาก็คิดว่า เฮ้ย สันติภาพทำให้ พ ค้าขายได้ เขาก็เลย ทำอย่างงี้ไง ไบเดนไม่ใช่ ไบเดนคือข้าราชการที่แบบว่ายิ่งมีสงครามเรายิ่งได้เปรียบ เรายิ่งได้ประโยชน์เนี่ย มันก็เลยเป็นเรื่องของผู้นำมากกว่า
อ่ะทีนี้สมมติว่าจะจบเลยนะจะจบเร็วๆเนี่ย
นะครับ
ถ้าจบเร็วจริงเนี่ยขณะนี้ที่ผมเชื่อนะนะเรื่องของสหรัฐก็คือทรัมป์เนี่ยจะไม่เอาเงินภาษีมาจ่ายแล้วล่ะก็จะเอาเงินของ
ใช่ๆ ๆ ถอย
พวก พวกโอลิการ์คของรัสเซียเนี่ยแหละเอามาให้เหมือนกับที่ทาง
อืม
ทางสหภาพยุโรปก็จะให้ปีละสาม สาม สามพันล้านยูโรเนี่ยทางสหรัฐอีกต่างหากนะครับห้า ห้าหกเจ็ดอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่า เขาจะไม่ใช้ภาษี อันนี้คือน่าจะออกไปในรูปนั้นแต่ถ้าอยากจบจริงนะสมมุติว่าทรัมป์รักสันติภาพนะ
อืม อืม อืม
คุณโยนอาวุธให้จริงๆถ้าโยนอาวุธให้จริงปั๊บเนี่ยปั๊บเดียวแพ้ไม่เกินเดือนสองเดือนรัสเซียไม่สามารถสู้ได้
อืม อืม
คือยังไงก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่า
อืม อืม
เหมือนกับซื้อเลี้ยงไข่ตลอดมาสองสามปีเนี่ยของไบเดนเนี่ย
อืม ๆ
ทำไมต้องเลี้ยงไข่ เพราะว่าเขาอยากจะเลี้ยงกัน เพื่อให้เศรษฐกิจของรัสเซียเนี่ยมันโทรมถึงที่สุด
อ๋อ
คือถ้าหยุดเร็วเนี่ยนะแพ้เร็วเนี่ยมันก็ยังพอ
อ๋อ
เขาไปสะสมกำลัง
เริ่มต้นใหม่
คือคือชนยุโรปเนี่ยเขาอันนี้พูดถึงยุโรปไม่พูดถึงอเมริกานะคนยุโรปเขาเจอสงครามมาสองครั้งเนี่ยเขารู้ว่าวิธีการที่จะจัดการกับคนคิดแบบนี้ทำยังไง เพราะเยอรมันเนี่ยเขาทำเอง
อืม
<laughs> เขาเป็นนาซีเป็นอะไรกันเอง
อืม ๆ อืม
ไอ้พวกอังกฤษฝรั่งเศสนี่เขารู้กันหมดเขารู้กันหมดพวกนี้มันเห็นตา พวกอะไรผมทองด้วยกันนะมองตารู้ใจเลยว่าจะเอายังไงกัน มัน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 รู้ทันกันหมดเราดูเกมแล้วอ๋อใช่ไม่มีทางอื่นเลยนอกจากจะฟรีซให้
อืม อืม
ตรงนี้ตกหรือปูตินออกจากอำนาจแล้วเขาจะปรับตัวกันแค่นั้นเอง
อืม
ซึ่งไม่ออก
อ๋อ
ซึ่งไม่มีทางออก ไม่มีใครไปแข่ง
ไม่มีทางเป็นไปได้
ไม่มีทาง
ก็ปูตินเสียชีวิตด้วยอะไรก็แล้วแต่ ก็อาจจะจบได้วิธีหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันเป็นไปได้ยาก เพราะเขาดูแข็งแรงมาก เสร็จแล้ว ในการที่เศรษฐกิจ ส รัสเซียจะล่ม ผมก็ยังยากอยู่นะ เพราะว่าเศรษฐกิจรัสเซียก็ยังแข็งแรงอยู่พอสมควรนะครับ
มันมีอยู่แค่นี้ก็คือค่าใช้จ่ายเนี่ยแปดแสนล้าน ต่อปีใช่ไหมหกแสนล้านต่อปีเนี่ย รัสเซียลบด้วยน้ำมันแค่นั้น
อืมใช่
คือตัวเลขหมด balance เนี่ยอยู่ที่น้ำมัน แล้วสิ่งที่จะทำให้มัน
เออ
มันได้คือรัสเซียลบต่อไม่ได้ก็คือลด เงินที่จะไปจ่ายค่าน้ำมัน หรือแก๊สลง นะครับซึ่งอันนี้เป็นเทคนิคที่ทรัมป์ก็ประกาศแล้วว่าเขาจะให้ลดจากประมาณเจ็ดสิบกว่าดอลลาร์ต่อบาร์เรลเนี่ย ตอนนี้มันเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่วนๆอยู่แถวๆนี้ ทั้งทั้งที่ยุโรปบอกหกสิบนะแต่ก็แอบซื้อนะมันก็ราคานี้อยู่
ครับ ครับ
จะทำให้เหลือสี่สิบห้า อันนี้ไปคุย
อืม
นะครับ
อืมอืม
ถ้าเหลือสี่สิบห้าปังเนี่ยมันจะเหลือราคาที่ต่ำมากแต่ว่าอยู่ใน ในปริมาณที่ซาอุอย่าอย่าดั้มตลาดแต่ให้ราคาลงประมาณนี้แล้วตัวเขาซาอุจะส่งน้ำมันออกซึ่งเขาก็ได้ได้โอเคเขาก็ขายน้ำมันได้เดิมไม่ขายออกนอกประเทศเขาเก็บไว้กินเองตอนนี้ส่งออก
อืม อือๆ อืม
เพื่อที่จะมาดั้มแล้วจะไปคุยกับจีน
อืม
แล้วก็จะจะคุยกันว่าเอาจะจะเลิกเรื่องไต้หวันกันไหมล่ะ เราเราไม่ไปกวนคุณนะแต่คุณต้องคุณต้องไปซื้อน้ำมันจากสหรัฐหรือซาอุ
อืม
ไม่ใช่ของ
อือ ๆ ๆ
เอาเงินไหม เพื่อให้รัสเซียเนี่ยไม่มีไม่มีเงินไปทำอาวุธมันแค่แปดแสน
อือๆ อือๆ
หกแสนล้านหกแสนล้านคือที่ใช้อาวุธเนี่ยแล้วมีเงินเข้าประเทศในแปดแสนล้านจากน้ำมันเดียวๆเลย
อืมๆ
นะครับอันนี้เป็นวิธีการที่ว่าโอเคเราจะทำไงตรงนี้ได้ที่เขารบได้ทุกวันนี้ก็ตรงนี้แหละมันมีหกแสนหรือสองแสนล้านไป surplus ไปไปไปเจือเจือจานแล้วไอ้เศรษฐกิจของรัสเซียทำให้ดูว่าไม่มีอะไรแต่จริงๆมันไม่ใช่เรื่องของเศรษฐกิจโตไม่โตมันอยู่ที่แบงก์ คือมันจะเกิด bank run ก็คือการที่คนไปถอน
อืม
แล้วถามว่าจะเกิดนี่เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อ
อืม
เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ย ต้นมกราเนี่ยธนาคารกลางรัสเซีย เสนอ เรียกว่าพระราชบัญญัติเนี่ยเข้ามาในสภาดูมา ขออำนาจในการ เรียกว่า freeze เงินอะภาษาอังกฤษนะนะ freeze เงินก็คืออะไรอะ ยึดเงินของชาวบ้านได้ไม่ให้ถอน
อืม
เพราะว่าปกติที่มันจะมีการเศรษฐกิจตกต่ำแล้วจะมีคนตกใจแล้วไปถอนเงินเนี่ยเยอะๆเนี่ยมันทำให้ธนาคารล่มเขาไปโดยมีวงเงินอยู่ ว่าโอเคขั้นขั้นต่ำเท่าไหร่ที่เขาจะ freeze ไว้ ซึ่งอันนี้จะทำให้รัสเซียสามารถที่จะเอาเงินไว้ในธนาคารได้ ปัจจุบันที่ธนาคารนี้กำลังจะเป็นหนี้ใหญ่เพราะว่ามันไม่มีเงินคืนมันเจอดอกเบี้ย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไงมันมันวนเป็นเป็นงูกินหาง ตรงนี้ทำให้เราเห็นว่าไอ้เรื่องนี้จะกำลังจะเกิดเรื่อง bank run ถ้าเกิดช้าไปเนี่ยจะเกิดเรื่องนี้ นะครับมันเราก็เลยเห็นว่าโอเคไอ้ที่ว่าเศรษฐกิจ ด้าน จี ดี พี จี ดี พี อาจจะมีขึ้นนิดหน่อยแต่ไอ้ตัวแบงก์เนี่ยกำลังจะไปนะครับ
ฟังดูแล้วก็จริงครับ อย่างที่ท่านพูดก็คือว่า ตอนเนี้ยจีนต้องเข้ามาช่วย ถึงว่า ทรัมป์เอาใจสีจิ้นผิงเยอะเลย เพราะว่าเหตุผลก็ถ้าไม่มีสีจิ้นผิงมาช่วยดันน้ำมันให้ราคาลง แล้วทำให้รัสเซียไม่มีตังค์เนี่ย แล้วก็น้ำมันราคาลงก็ดีต่อทรัมป์ด้วย เพราะว่าทรัมป์จะทำให้เงินเฟ้อมันลดลง แล้วก็ทำให้ทุกอย่างในอเมริกาเนี่ยมันควบคุมได้ เพราะน้ำมันมันถูก อันนี้คือโจทย์ที่เขากำลังเจรจากันอยู่ว่า ทำยังไงให้สีจิ้นผิงร่วมมือนะครับ ถ้าสีจิ้นผิงร่วมมือก็คือมาซื้อน้ำมันอเมริกา อ้าว เขาถึงขึ้นภาษี
ใช่
สิบเปอร์เซ็นต์ ไง
อ่า
<chuckles> แล้วก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้า อ่า ถ้าลื้อเจรจา ลื้อก็มาซื้อน้ำมันอั๊ว แล้วไม่ต้องซื้อรัสเซียนะ แล้วรัสเซียก็ไม่มีเงินนะ น้ำมันลง ราคาลงนะ แล้วก็ได้ประโยชน์ด้วย น้ำมันถูกนะ คือสีจิ้นผิงได้หมดอะ ได้ทุกกรณี
ใช่
เอ่อ ทรัมป์วางแผนไว้ว่าอย่างงี้ ว่ารัสเซียจะต้องไปไม่รอด แล้วรัสเซียก็จะเจรจา พอเจรจาเสร็จปุ๊บ
สงคราม
จบ
ใช่สงสงครามเกิดจากน้ำมัน
อืม
สงครามโลกครั้งที่หนึ่งอาจจะเกิดจากเออเขาเรียกว่าเป็น colonial คืออาณานิคมนะมันก็คือผลประโยชน์นั่นแหละแต่สงครามครั้งที่สองเนี่ยแท้ๆเลยเนี่ยคือน้ำมัน
ครับ เออใช่ๆ
ญี่ปุ่นไปบุกเพิร์ลฮาร์เบอร์นี่เพราะมันขาดน้ำมัน
เออใช่ๆ
มีเรื่องเดียวจริงๆที่วุ่นวายทั้งโลกเนี่ยและอันนี้เป็นเรื่องที่ว่าคือทำเนี่ยฉลาดเรื่องนี้
เออ ครับ
ไบเดนเนี่ยน่าจะทำกลับไม่ทำนะ คือคือห่วงน้ำมันอ่ะคล้ายๆว่าคนคนบ้าสมบัติเก็บไว้แต่เขาบอกว่างี้
เออ ๆ เออเก็บไว้
ไปไบเดนเขาบอกว่างี้เขาต้องเขาต้องโลกสวยคือต้องต้องไม่เอาไอ้พวกฟอสซิลมาใช้
Green Green
เอ่อพอ green เนี่ยพอมันนโยบาย green ก็พูดไม่ออกใช่ไหมซึ่งเป็นปกติของนโยบายฝ่ายซ้ายผมก็อยู่สายกลางซ้ายมันนะไม่ใช่เป็นอย่างนั้นหรอกผมก็จะสาย
ครับ
green แต่ว่าทรัมป์เนี่ยมองอีกอย่างหนึ่งเอาพลิกเข้าไปเลยแล้วเอาเนี่ยไป dump โลก
เออ ดัมไปเลย
ให้
ราคาตก
อ่ะเราก็ต้องดูกันน่าจะสำเร็จด้วย เหลือเศร้าเหลือเศร้าแค่นั้นเองกำลังคุยกันอยู่
เออใช่
นะครับ
ๆ ๆ เห็นว่าคุยกับซาอุอยู่ แล้วก็ซาอุก็มีแนวโน้มที่จะ จะ จะช่วย จะช่วยเนาะ เพราะว่าเหตุผลก็คือก็มีเรื่องอิสราเอลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็ อะ ทรัมป์ก็ไปหาเรื่องอิสราเอลอีก ทำให้ซาอุโมโหอีก ก็ไม่รู้จะคุยกันได้หรือเปล่า ก็ไม่เป็นไรก็ได้นะครับ
ได้ได้ได้ ได้ได้แสดงไม่มีอะไร
ถอย
คือสันนิบาต
ถอยแล้ว
สันนิบาตอาหรับเนี่ยเขาก็อยากมีสันติภาพตรงนั้นเราคุยกันเรื่องนี้สักครั้งสองครั้งแล้วล่ะที่บอกเขาอยากจะมีสันติภาพคือเขาน้ำมันจะหมดแล้วอ่ะไอ้ที่เขาเขาไม่อยากผลิตเยอะเนี่ยเพราะว่าถ้าถูกๆมันมันหมดเยอะไงเขากลัวว่าจะจะระบบธุรกิจเขาไม่ทัน
เออๆ อะฮะ
ตัวของซาอุเนี่ยก็อยากได้สองฝ่ายก็คือได้อิสราเอล
เออ
กับได้ของของจีนมาช่วยจีนเนี่ยทำธุรกิจทั่วไปแต่อิสราเอลเนี่ยจะเป็นธุรกิจการเกษตรกับธุรกิจไทย
อืม อืม เออๆ ๆ
ไอ้สามตัวเนี่ยถ้าได้ตรงเนี้ยพวกสันนิบาตอาหรับไอ้ยุงอียิปต์เนี่ยมันจะยืนได้ด้วยขาตัวเอง อ่าเพราะมันไปได้ตรงแล้วตัวของไอ้ซาอุเนี่ยก็เพียงแต่ว่าไปให้ทางแอฟริกาปลูกข้าวให้
อา
เขาก็พอแล้วอยู่รอดแล้วสามสามสี่มุมเนี่ยนะเขาอยู่รอดแล้วตรงนี้เขาก็จะอยู่เขาเรียกว่ามองมองประเทศในระยะยาว เขาอยากอยู่แค่นั้นแล้วเขาไม่ไม่มีสงครามแล้วเพราะว่าพอซีเรียล่มเนี่ยอิหร่านมาหรือรัสเซียเข้ามาในพื้นที่ไม่ได้คือจบอิสราเอลเขาปลอดภัยเหลือแต่กาซาซึ่งตัวของทรัมป์เนี่ยจะไปเอากำลังไปยึดใช่ไหมแล้วก็จะย้าย
อืม
ย้ายชาวปาเลสไตน์ตรงนั้นไปอยู่ที่อื่นซึ่งก็จะไม่พ้นอียิปต์ไม่พ้นอะไรพวกนี้เขาไม่เอาจอร์แดนกับอียิปต์เขาไม่เอาเขาบอกไม่เอา
อืม อืม
หนีมารอบแล้วเขาเขารับไม่ไหวเขาบอกไม่ไหวไม่ไหวแล้วพวกนี้เขาจะมีความคิดแบบว่าค่อนข้างหัวรุนแรงแล้วไม่
<chuckles>
อ่าพูดง่ายๆคือทำประกอบอาชีพไม่ค่อยเก่งอ่ะมันไม่ไม่ไม่
ใช่ๆๆไม่
ไม่สร้างสรรค์กิจกรรมทางเศรษฐกิจในประเทศเขามีแต่จะเป็นภาระเขาเขาไม่อยากได้ อันนี้ก็แล้วแต่ถ้าคุณต้องไปแลกกับเขาคุณจะเอาอะไรไปแลกกับเขาล่ะ
ใช่
แล้วต้องดูอีกทีหนึ่งครับ
มันเป็นแผนของทรัมป์นะครับที่มาพูดเรื่องฉนวนกาซา จริง ๆ แล้วเขาไม่ทำหรอก เขาทำไม่ได้นะครับ แต่ว่าทำให้ซาอุก็ ก็มาออกโรง พอออกโรงปุ๊บก็มาได้ทีเลย ก็มาเจรจาซาอุว่า เอางี้แล้วกัน ไม่เอาก็ได้ แต่ว่าคุณช่วยผมหน่อย อย่างเงี้ย ผมว่า เขาคุย ประมาณนี้ <chuckles> แผนเขาลึกล้ำหลาย คือโลกมันเชื่อมโยงกันอะ ทุกคนเกี่ยวข้องหมดอะ
ใช่
อืม ถ้า
ใช่
ทรัมป์เขานี่มันนักวางแผนจริง ๆ อะ ผมดูแต่ละ แต่ละหมัดที่เขาออกมาแต่ละชุดเนี่ยมัน มันมี มันมีอิทธิพล มีผลต่อ เอ่อ การต่อรองทุกอย่างเลย ผมก็ฟังดู เออ จริง ๆ ๆ มัน เรา เรา ถ้าเราไม่ได้เข้าใจมันเราก็ยังไม่รู้เนาะ แต่ถ้าเราเข้าใจมันเราก็จะได้ คิดวิเคราะห์ อยากให้ท่านผู้ชมก็เอาข้อมูลจาก อ่า ดร.พงศกรไปวิเคราะห์ด้วยว่า เฮ้ย เดี๋ยว เนี่ยเศรษฐกิจเป็นยังไง หุ้นเป็นยังไง อะไร ใครจะดัง ใครจะ ล ลง ใครจะขึ้นนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร